อืม
มันทำให้ห่วงมากเลยนะว่าคือเป็นคนที่เราควรจะไว้ใจและเคารพนะฮะจริงๆแล้วคนที่อยู่ในเครื่องแบบนี้
ค่ะ ใช่ใช่
นะครับผมไม่ได้บอกว่าเราจะเอา13คนนี้มาเป็นกลุ่มตัวอย่างที่อธิบายกลุ่มประชากรทั้งหมดว่าเขาเป็นเช่นนั้นนะแต่ว่ามันทำให้เห็นว่ากลุ่มประชากรที่เหลือเพิกเฉยได้ยังไงทั้งที่อยู่ในที่ของคุณ
อืม
นะครับสิ่งที่น้องโดนคือเขาบอกโดนซ่อมวินัยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โดนหลายๆครั้งแต่ครั้งที่รุนแรงเนี่ยนะครับภายใน3เดือนนะสมองบวมซี่โครงหัก2ข้างปอดฉีกปอดรั่วไหปลาร้าหักกระดูกสันหลังหักคุณทำอะไรจนเป็นคนคนหนึ่งโดนได้ขนาดนี้นี่คุณคือก็ย้อนกลับไปเหมือนเดิมคือเป็นว่าอะไรกันนะพี่อ้อย
ค่ะ ค่ะแล้วรุ่นพี่เนี่ยรุ่นพี่ก็คือเข้าไปช่วยอารมณ์ข้างในแน่นอนค่ะมันก็จะคงมีเรื่องของซีเนียร์ด้วยแหละเนาะมีทั้งครูฝึกผู้ช่วยครูฝึกและก็รวมไปถึงรุ่นพี่ที่มาลุมยำกันถึงขนาดนี้แต่อันเนี้ยมันสิ่งหนึ่งที่เราต้องตระหนักถึงว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงและอันเนี้ยเป็นการที่ขึ้นศาลพลเรือนนะคะ
ครับเนื่องจากว่า
ไม่ได้ขึ้นศาลทหาร
พรบอุ้มหายได้เกิดขึ้นแล้ว
เออ
แต่เมื่อพรบอุ้มหายเกิดขึ้นและการกระทำผิดครั้งนี้เข้าเกณฑ์
ค่ะ
จึงไม่ได้ขึ้นศาลทหารต้องเอาทหารมาขึ้นศาลพลเรือน
อืม
ติดคุกพลเรือน
ค่ะนะคะเพราะว่าคุณแม่เองเมื่อเช้านี้ที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์คุณแม่ก็ยังพูดว่าขอบคุณพรบอุ้มหายที่ทำให้เราได้เห็นว่าจริงๆแล้วข้างในมีคนที่ถูกกระทำแบบนี้จริงๆก่อนหน้านี้อาจจะมีคนที่ถูกกระทำแบบนี้ด้วยนะคะเพียงแต่ไม่ได้มีการขึ้นศาลหรือว่าทำให้เรารู้ว่าใครได้รับโทษขนาดไหนบ้าง
แล้วคุณบอกว่าคุณอยากให้คนมาสมัครเยอะๆอ้าวแล้วทำไมทำให้มันออกมาเป็นแบบนี้แล้วแบบนี่คือต้องขยี้นะเรื่องแบบเนี้ย
อืม ใช่ค่ะ
จริงๆต้องขยี้และในด้านหนึ่งถ้าสมัครแล้วเขาไม่สมัครก็โอเค
ค่ะ
แต่อย่าลืมว่าอีกด้านหนึ่งคุณบังคับเกณฑ์อยู่นะและบังคับให้เขาเข้าไปเจอความเสี่ยงแบบนี้พ่อแม่ครอบครัวหรือตัวเขาเองที่ไหนเขาจะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยอยากเข้าไปจังเลยดีจังเลยหรือภูมิใจจังเลยอ่ะ
ค่ะแล้วมันก็มีความห่วงเกิดขึ้นเพราะว่าก่อนที่น้องทหารเกณฑ์คนนี้จะเสียชีวิตอ่ะเขาก็มีการส่งข้อความมาฝากไว้ที่แฟนแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาถูกทำอะไรบ้างในตรงนั้นนะคะก็ยังต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวแต่อย่างน้อยพรบอุ้มหายทำให้หลายๆคนได้รับความยุติธรรมมากขึ้นแม้ว่าคุณแม่จะบอกว่าเขาโทษน้อยไปหน่อยเพราะต่อให้ครูฝึก20ปีเดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนต่างๆในการลดทอนอยู่แล้วและอีกอันหนึ่งคือตั้งแต่วันที่เจอกันครูฝึกยังไม่เคยขอโทษสักคำว่าสิ่งที่ทำกับน้องคืออะไร
ครับ ครับ
นะคะ
Green Morning Show.